สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มาอยู่ด้วยกันกับ playlist ของตัวตามล่าหา airdrop นะครับ ก็วันนี้นะฮะอยู่ด้วยกันกับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ Tabi Project นั่นเองนะครับ จริงๆก็เป็นโปรเจกต์ที่เริ่มมานานแล้วแหละนะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็มีข่าวลือว่าเขาจะแจก airdrop ในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้รับการระดมทุนนะครับ ได้ประมาณ สิบ เอ็ม นะครับ หรือว่า สิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็ที่เห็นได้ชัดแล้วก็จะเป็น Binance Lab นะครับที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ Binance ตัวนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เนาะตัวของ airdrop ที่ผมเพิ่งสอนไปนะครับในตัวของ Maverick airdrop นะครับถ้าเกิดว่าใครได้ stake ตามนะครับก็น่าจะได้ airdrop ไม่มากก็น้อยนะครับในในคลิปที่ผมเคยสอนไปนะในตัว airdrop อ่า Maverick นะครับเมื่อวานเนี่ยเขาเพิ่งได้แจก airdrop ไปเนาะแล้วก็ได้ list บน Binance นะครับนี่ก็บวกมาประมาณ พันเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับบางคนเขาก็ทำมานานแล้วแหละแล้วก็ได้มาประมาณพันกว่าบางคนก็ได้ สามสี่ พันก็ยินดีด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครใครได้ตรงนั้นนะครับอ่าอันนี้ก็ถ้าขายก็น่าจะได้กำไรเยอะอยู่แหละนะตัวนี้นะครับอันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับ Maverick Project หรือว่าโทเค็นตัวนี้นะครับโอเคในวันนี้นะครับเราจะมาทำโปรเจกต์ตัวนี้นะครับก็เป็นภารกิจง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีลิงก์กดเข้ามานะตัวนี้นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันก็จะมีการชวนเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ referral ด้วยนะครับอันนี้ผมก็ไปกดของคนอื่นมาอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเขาแนะนำหรือว่าสอนวิธีในการทำมานะผมก็ดูทำตามนะครับซึ่งผมก็กดผ่านลิงก์เขาแหละนะครับถือว่าช่วยๆกันนะเพราะว่าเขาสอนอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะไปกดที่ไหนนะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแล้วก็ทำเพื่อรับลุ้นรับ airdrop ไปด้วยกันนะครับโอเคนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับมากดที่ connect wallet ก่อนนี่นะครับแล้วก็เลือก wallet ของเราเลยนะครับอันนี้ผมเป็น MetaMask นะผมก็กดตัวนี้ แล้วกดที่ sign นะครับ โอเคจากนั้นนะครับจะมีสามภารกิจหรือว่าสาม quest ให้เราทำนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ Seller Quest นะครับ โอเคนะครับก็ไล่ step ไปเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับอันนี้เขาก็บอกให้ connect your Discord นะครับ connect โอเคแล้วก็กดที่ authorize ตัวนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้ Discord ผมนะตัวนี้นะครับแล้วก็ join ตัวนี้นะครับกด join Discord ไป โอเคเมื่อเรา join เรียบร้อยนะครับก็มากดที่ complete ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วกดที่ I have read and agree to the rules ตัวนี้นะครับแล้วกดที่ submit อ่ะเรียบร้อยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรามากดที่ get Voyagers ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็กลับมาที่หน้า Tabi นะฮะแล้วกดที่ verify อ่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับก็ กด connect connect Twitter นะครับ connect now ตัวนี้ แล้วกดที่ authorize app ตัวนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ follow tabi นะครับ กด follow ได้เลย แล้วก็ follow ตัวนี้นะครับ กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ แล้วก็ verify โอเคนะครับ แล้วก็ broadcast นะครับ อ่ะ ก็คือทวีตนั่นแหละนะครับ ทวีตเกี่ยวกับตัว ตัวโปรเจกต์เขานะครับ อ่ะ ซึ่งเขาก็จะเขียนข้อความมาให้แล้วเนาะนะครับ แล้วก็ลิงก์ตัวนี้จะเป็นลิงก์เกี่ยวกับ referral ของเรานะครับ ก็คือของผมนั่นเองเนาะตัวนี้นะครับ อ่ะ เรากดที่ทวีตตัวนี้ โอเค กลับมาที่หน้านี้นะครับ เราก็กดที่ verify ครับ โอเค จากนั้นนะครับ เมื่อ verify เสร็จแล้วนะฮะ ก็จะเช็คถูกทั้งหมดเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดที่ claim ได้เลย แค่นี้นะครับ เป็นภารกิจที่แบบง่ายมากนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เขาบอกว่า transaction success นะครับ ก็สามารถไปตรวจสอบที่ บี เอส ซี Scan ได้ อ่า โอเค กลับมาที่หน้าเดิม อ่า แล้วก็ step สองนะครับ ก็จะเป็นการ invite quest นะครับ ก็จะเป็น quest เกี่ยวกับการชวนเพื่อนนะครับ อ่า ก็จะมีอันนี้เกี่ยวกับ leaderboard นะครับ ซึ่งก็จะมีคนที่แบบเขาเป็นพวก influencer เนาะ หรือว่า อ่า มีช่องทางในการโปรโมทอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็สามารถ copy link เนี่ยชวนเพื่อนได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีผลต่อ airdrop ไม่มากก็น้อยนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ อันนี้ invite quest นะครับ แล้วก็ Reddit quest ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ง่ายๆครับ ให้เราเนี่ย connect to Reddit แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับ ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยเนาะนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งสมัครมาเมื่อกี้นี้เองเพื่อไอ้ตัวนี้โดยเฉพาะอะไรนะ แล้วกดที่ allow ตัวนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ connect เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็กดที่ claim ได้ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ invite quest เนี่ย อันนี้ผมคิดว่าน่าจะอย่างน้อยๆเนี่ยต้องอาจจะต้องชวน ห้า คนหรือเปล่านะครับ คิดว่าน่าจะต้องชวน ห้า คน นะครับ ถึงจะผ่าน quest นี้นะครับ อันนี้ก็ลองไปหาเพื่อนชวนดูเนาะตัวนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ไม่เช็คถูก นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ พอดีก่อนหน้านี้เขามีไอ้ตัวนี้อยู่นะครับ เราสามารถเข้ามาทำภารกิจย้อนได้นะครับ อันนี้ก็ กด join now ตัวนี้นะฮะ แล้วก็กดที่ join ตัวนี้นะครับ โอเค join เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าเดิมแล้วกดที่ verify นะครับ คือสมมุติถ้าเกิดว่ามัน confirm ถ้าเกิดว่าเรากด verify แล้วมันแล้วมันไม่ได้เนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องลองกดอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองกด join now อีกรอบหนึ่งอ่าแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมา verify อีกรอบนะครับ เพราะว่ามันอาจจะระบบมันอาจจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมผมทำตัวของ Twitter เนี่ยก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ลองกดประมาณ สาม รอบนะครับ สอง รอบแรกเนี่ยก็คืออ่า verify ไม่ได้นะครับ อันนี้ verify ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ comment and like tabi post นะครับ ก็พิมพ์เหมือนเพื่อนๆไปแหละนะครับอ่ะ nice แค่นี้พอ โอเคเนาะ เรากด comment นะครับ โอเค ลองดูนะครับ ลองดู แล้วกดที่ verify อ่ะไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกครับ มันอาจจะแบบไม่ทันนะเนาะนะครับ เพราะว่าเราเราเราคอมเมนต์ไปแล้วลืมไลค์นะครับ ขออภัยด้วยเนาะ ลืมไลค์ ไลค์ยังไงเนี่ยโอเค กดไลค์ตัวนี้นะครับ กดไลค์ตัวนี้เนาะ โอเค กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ ลองกด verify อีกรอบหนึ่งเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ connect Twitter เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อ่าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำเพื่อน ก็ทวีตเหมือนเดิมนะครับ ทวีตเหมือนเดิม แล้วก็กดทวีตตัวนี้ โอเค กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ แล้วก็ verify ไม่ได้นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึง เขาอาจจะแบบอันนี้ไม่ทันเนาะโอเค เรียบร้อยนะครับ กดที่เคลมได้เลยอ่าเหมือน อี ที เอช ผมไม่พอนะฮะ ยังเคลมไม่ได้นะครับ ก็ต้องโอน อี ที เอช มาก่อนนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนคนไหนที่มี อี ที เอช พอนะ ก็สามารถสามารถเคลมได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเคลมนะ เพราะว่ามันมีค่าแก๊สด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เหลือแค่นี้นะครับ อันนี้ก็ลองไปแนะนำเพื่อนมาสัก ห้า คนเนาะนะครับ invite quest นะครับ น่าจะ น่าจะ ห้า คนนะนะครับ คิดว่านะ น่าจะ ห้า คนนะครับ ถึงจะผ่าน quest นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ tabi Quest นะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาทำตามกันดูเนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตยังไงนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ